วันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ชื่นชมกับสันติสุขของพระเจ้าในเวลานี้ ข้อพระคัมภีร์ ลูกาบทที่สอง ข้อ สามสิบเก้า ขอ ถึงข้อ สี่สิบ กล่าวว่า จึงกลับไปถึงนาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารนั้นก็เจริญวัยแข็งแรงขึ้น ประกอบด้วยสติปัญญาและพระคุณของพระเจ้าอยู่กับท่าน คงมีหลายครั้งที่มารีนั่งดูพระเยซูในขณะที่พระองค์ทรงกำลังเล่นและสงสัยเกี่ยวกับอนาคต คงมีหลายวันในร้านช่างไม้ที่โยเซฟคิดเกี่ยวกับภารกิจที่พระเยซูจะทรงทำในอนาคต ในขณะที่เขาแสดงให้บุตรชายของตนเห็นวิธีการแปรรูปแอกหรือขัดเงาโต๊ะ พระเยซูกำลังจะทรงช่วยประชากรของพระเจ้าให้พ้นจากบาปของเขาเหมือนที่ทูตสวรรค์กล่าวไว้ แต่ช่วยอย่างไรคำพยากรณ์บางคำทำให้น่าหนักใจมาก แต่ตอนนี้ทุกสิ่งคือความสงบสุข พระเยซูกำลังทรงเจริญวัยขึ้น และครอบครัวก็มีชีวิตที่ดีในนาซาเรต พระองค์ทรงเดินทางไปเยรูซาเล็มในช่วงเทศกาลตามที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้ แต่นั่นเป็นความตื่นเต้นที่พระองค์ทรงหาได้ และนั่นเป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เพราะนี่เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุขเมื่อพระเยซูทรงเติบโตแข็งแกร่งและทรงพร้อมสำหรับภารกิจที่พระบิดาของพระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับพระองค์ หลายปีต่อมา ความทุกข์ การทรยศ กางเขน และอุโมงค์ที่ยืมไว้จะเกิดขึ้น และจากนั้นก็จะเป็นสง่าราศีแห่งการเป็นขึ้นมาของพระเยซู เมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อแบ่งปันชีวิตนิรันดร์และความชื่นชมยินดีให้กับผู้คนที่วางใจพระองค์แต่บัดนี้เป็นช่วงเวลาของความสงบสุขและความไว้วางใจและการขอบพระคุณพระเจ้า และเมื่อเรามีช่วงเวลาเช่นนี้ในชีวิตของเรา ขอให้เราใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ในแบบเดียวกัน เราอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเติบโตและการบำบัดรักษาที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ในช่วงเวลาแห่งความสงบสุข อาเมน